สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาตามคำ เรียกร้องนะครับของท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กระสุนไนโตรเอ็กซ์เพรสนะครับ ซึ่งก็ ไม่เคยยิงครับ <laughs> เคยแต่เห็นครับ ถ้าจะนั่นก็คงต้องไป ผมก็คงต้องไปถามคุณพ่อผมนะครับ เพราะคุณพ่อผมมันน่าจะเคยยิงครับ เพราะว่าคุณปู่มีครับ ปืนที่ใช้กระสุนไนโตรเอ็กซ์เพรสเนี่ยนะครับ มันก็จะมาคุย เอาเท่าที่ทราบนะครับ ก็เขาก็บอกว่า ไนโตรเอ็กซ์เพรสเนี่ย มันก็เป็นกระสุนที่ใช้กับ ปืนไรเฟิลล่าสัตว์ ที่มีรูลำกล้องโตนะครับ รูใหญ่นะครับ ซึ่งก็เรียกกันว่าไอ้ปืนแบบนี้ครับ เรียกกันว่า Elephant Gun ก็คือ Elephant Gun นั่นเองนะครับ ก็คือปืนช้างนะครับ ปืนยิงช้างนะครับ หรือ Express Rifle นะครับ ซึ่งมันก็ในภายหลังเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่กระสุนขนาดใหญ่นะครับ มันก็มีกระสุน ขนาดเล็ก เล็กหมายถึงเล็กลงมาหน่อยนะครับ แต่มีความเร็วสูงด้วยนะ แต่มันก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่ง ไอ กระสุนไนโตรเอ็กซ์เพรสเนี่ย มันเป็นคำที่ นายเจมส์ เพอร์เดนะครับ เจมส์เพอร์เด ซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้งโรงงานปืนเพอร์เด แอนด์ซันส์นะครับ เป็นคนคิดขึ้นมา ได้ชื่อมาจากการที่แกนั่ง รถไฟ รถด่วนนะครับ รถด่วน <laughs> นะครับ Express ก็คือด่วนนั่นแหละครับ คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปืนนะครับ กับกระสุนอะไรหรอก แต่แกก็บอกว่าไอ้รถด่วนเนี่ย มันเร็ว ก็เลย เอามาตั้งชื่อเป็นกระสุนปืนนะครับ ซึ่งก็ ในตอนแรกก็จะนิยมใช้กับปืน double rifle นะครับ double rifle ก็ ไรเฟิลแฝดนั่นเองนะ ก็เนี่ยแหละครับ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ต้องแปลกันทุกคำก็ได้นะ และจากนั้นก็ มันก็ เอามาใช้กับปืนอีก หลายแบบนะครับ ปืนไรเฟิลอีกหลายแบบ ส่วนคำว่าไนโตรเนี่ย ไนโตรมันก็คือเขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะบอกว่า ไอ้กระสุนอันเนี้ยมันใช้ดินขับ cordite นะครับ จริงๆก็ ไม่รู้ว่าเขาอ่านกันว่ายังไงแน่นะครับ ว่า cordite หรือ cordite อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ใช่นักเลงภาษาอังกฤษนะครับ เอาเป็นว่ามันก็เป็นดินขับ ไร้ควันนะครับ ควันน้อย คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ไร้ควันหรอกครับ มันก็ควันน้อยอ่ะ เพราะว่ามันเป็น less นะครับ smokeless ก็คือควันน้อย มันไม่ใช่ไร้ควัน เหมือนสแตนเลสนะครับ มันก็ไม่ใช่ไร้รอยนะครับ มันแค่รอยน้อย ซึ่งไอ้ดิน smokeless เนี่ย มันก็ทำจากพวกไนโตรเซลลูโลส ไนโตรกลีเซอรีน อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราก็ทราบที่มาละ คือตอนแรกเนี่ยมันก็มีกระสุน .450 Nitro Express นะ ซึ่งในจอห์นลิกบี้นะครับ จอห์นลิกบี้ ก็ ซึ่งทำปืนลิกบี้อะครับ ก็เป็นคน ริเริ่มขึ้นมานะครับ ก็ริเริ่มขึ้นมานานแล้วครับ คือตั้งแต่ ไออีตาเจมส์เพอร์เด้เนี่ย แกก็ทำไอ้ปืนไอ้กระสุน Express เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1856 นะ ส่วน Nitro Express เนี่ยก็ปี 1898 นะครับ ก็เป็นร้อยปีกันแล้วนะ แล้วก็ใช้กับการ ล่าสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ ที่ฝรั่งเขาจะเรียกว่า big game สัตว์ขนาดใหญ่ก็คือใหญ่ครับ ก็เช่นช้าง แรด แล้วก็ควายป่า แล้วก็สิงโต แล้วก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะสรุปว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่นะ ดังนั้นเนี่ยก็ มันก็มีความรุนแรงมากนะครับ ก็เหมาะที่จะเอาไว้ไปล่าสัตว์ที่แอฟริกา ซึ่งก็คือพวกล่าช้างแอฟริกัน ล่าควายแอฟริกันนะล่าตัวอะไรใหญ่ๆที่แอฟริกันฮิปโปโปเตมัสอะไรแบบนี้ได้ หรือจะเอาไว้ใช้ที่อินตราเดียก็ได้นะครับ อินตราเดียก็จะล่าเสือโคร่งอะไรแบบนี้ เสือโคร่งเสือที่มีลายอะครับนะ ก็สำหรับในเมืองไทยเราก็ ถ้ามีเงินก็เขาก็นิยมเล่นกันนะครับในสมัยหนึ่งก็คือนิยมเล่นล่าสัตว์กันนะ ก็คุณปู่ผมก็เล่นด้วยนะครับเพราะว่าคุณปู่ผมเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะครับซึ่ง ก็มีเขาใหญ่ มีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ในจังหวัดด้วยนะก็สนุกสนานนะครับ แล้วก็ต่อมา มันก็มี ปัญหาครับ ก็คือ ไอ้450 Nitro Express เนี่ยมันก็ ได้รับการปรับปรุงนะให้มันดีขึ้นกลายเป็น .50/450 Nitro Express คือเพิ่มหน้าตัดให้มันใหญ่ขึ้นมันจะทำให้การเผาไหม้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำโดยนายอีเลนะครับพี่น้องอีเลนะอีเลก็ที่ทำกระสุนปืนจนถึงทุกวันนี้ครับเขาเป็นคนปรับปรุงให้จาก450เป็น500นะ แล้วก็ทำต่อมานะครับอิตาลิกาบี้ซึ่งทำปืนก็มาแก้ปัญหาเนี่ยการเผาไหม้ของมันต่ออีกนะครับแล้วก็มา จนมันได้ผลดีนะมันก็มีการพัฒนามาเป็น500 Black Powder Express ก็มี 5.577 Black Powder Express 500 Nitro Express 577 Nitro Express จนถึง600 Nitro Express แล้วก็ ใหญ่สุดที่มีน่าจะเป็น700 Nitro Express นะครับ ก็ แล้วก็มีการดัดแปลงนะครับเอามาใช้กับไรเฟิลแบบลูกเลื่อนของเมาเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นลูกเลื่อนที่ปืนลูกเลื่อนที่เขาว่าดีนะคือ มันมีดีที่ระบบไอ้ลูกเลื่อนมันนะครับลูกเลื่อนมันจะเป็นขอล้างใหญ่นะครับที่เขาเรียกขอล้างใหญ่นะมันดีอ่ะ ก็ผมก็ ว่ามันก็ดีอะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับแต่สมัยนั้นเขาตื่นเต้นกันเขาชอบกันมากนะ มันก็จะมีกระสุนที่ดัดแปลงจาก Nitro Express มาเป็น375 Holland and Holland นะครับ Holland and Holland ก็เป็นผู้ผลิตปืนนะครับ ปืนล่าสัตว์อย่างเงี้ยแหละลูกซองไรเฟิลอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ 416 Rigby นะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าอ่านว่าลิกบายก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็บอกแล้วผมไม่ใช่เซียนภาษาปากีสนะ แต่ผมเห็นผู้ใหญ่เขาอ่านว่าลิกบี้อะครับนะ คนแก่เขาอ่านว่าลิกบี้ มันก็คงจะถูกอะครับ มันก็เหมือนอย่าง company อย่างเงี้ยครับ จริงๆก็เขาอ่านว่ากัมปานีนะ หรืออย่างอะไรเยอะแยะอะคนแก่เขาอ่านถูกนะครับ เราอ่านผิดนะ อ่ะ ต่อมาในช่วงปี 1900 นะครับ ก็เกิดมีการที่เขาบอกว่ากระสุนเนี้ยมันรุนแรงเกินไปนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้ใช้ ก็อยากจะให้หันมาใช้ 577 Martini Henry แทนนะ ก็ช่างแม่งแล้วกันผม อันนี้ไม่ค่อยมีสาระนะครับ อ้าวสรุปเลยแล้วกันครับ
ข้าวเสร็จยัง
สรุปเลยว่ามันก็ใช้ล่าสัตว์ใหญ่อะครับ ในบ้านเราก็ไอ้ช้างไอ้กระทิงกระแทงอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยที่ตัวใหญ่เสือเนี่ย ก็จะมักจะโดนไอ้เนี่ยแหละครับ ยิงไอ้พวก Nitro Express นะ ยิงในบ้านเราเนี่ยที่เห็นนะครับ ก็จะมี 450 Nitro Express 500 Nitro Express แค่นี้นะครับ มันบ้านเราไม่ค่อยมี 600 อะไรนะ ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็พวกตระกูลลิกบี้เนี่ยลิกบี้ก็มีเยอะครับ ลิกบี้ก็เป็นกระสุนที่บ้านเรานิยมกันนะครับ ในหมู่เศรษฐี
ฮะ
นะ ก็คือ 416 ลิกบี้ที่บอกไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็
น้ำอะไร
อีกอันหนึ่งก็คือ 375 Holland and Holland นะครับ
น้ำสีดำมะเหรอ
แล้วก็เนี่ยแหละครับบ้านเราจะนิยมไอ้ 375 Holland and Holland เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นกระสุนที่จะเหมาะกับพวกปืนลูกเลื่อน ปืนลูกเลื่อนมากกว่า แต่ว่ามันก็มีที่ใช้กับ Double Rifle ก็มีนะครับ ไอ้ 375 Holland and Holland เนี่ยผมก็เคยเห็นตัวจริงมันเนาะ มันก็เราอาจจะดูว่าเอ้ย 375 มันนิดเดียวครับ มันหน้าตัดมันไม่ค่อยเยอะ แต่โอ้โห ตัวหัวมันยาวขนาดนี้เลยมั้งเนี่ย ยาวมากอะครับ คือ บางคนบอกว่ามันยิงทะลุช้างได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบครับเขาไม่เคยเห็นนะครับ ว่ามันทะลุช้างได้หรือเปล่าสำหรับ 375 Holland and Holland นะ 375 Holland and Holland นี่ความเร็วมันก็ ก็ 2,500 นะครับ โดยประมาณก็เฉลี่ยก็ 2,500 นะครับ กระสุนก็ 300 เกรนนะครับ แล้วก็พลังงานนี่ก็ 5,000 6,000 จูลนะครับ 6,000 จูลนี่มันประมาณไหน 6,000 จูลมันก็ ผมเปรียบเทียบกับปืนนี่กับกระสุนที่เราคุ้นเคยกันดีกว่านะครับ38 Special นะครับ38 Special นี่มันพลังงานมัน350 จูลนะครับ แต่ไอ้นี่มันเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ 6,000 จูลครับนะ300 Special นี่ส่วนมากก็เนี่ยแหละประมาณ300อ่ะ300 จูลอ่ะไอ้นี่มัน 6,000 จูลอ่ะ20 เท่าอ่ะครับ ก็น่าเชื่อนะครับว่ามัน อาจจะทะลุช้างได้จริงๆอะครับ คือพลังงานมันแบบมหาศาลเหลือเกินนะแล้วถ้าเป็นพวก500 Nitro Express นะ มัน 500 Nitro Express นี่มันกี่จูลนะ500 Nitro Express ก็ ประมาณ 8,000 จูลครับ 8,000 จูลนะ ก็แรงกว่า Holland and Holland นะ 375 ก็แรงกว่าอยู่แล้วครับ ลูกมันใหญ่กว่าตั้งเยอะ ครับ ก็อันนี้ก็ เขาบอกว่านัดเดียวช้างล้มเลยอะครับ คือถ้ายิงโดนจุดสำคัญนะครับ ช้างล้มเลย แล้วช้างแอฟริกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ช้าง ใบตรงใบตองใบกล้วยใบอะไรบ้านเรานะครับ ช้างใหญ่ๆเลยครับ แอฟริกันล้มเลยในนัดเดียวนะ แต่ต้องโดนจุดสำคัญนะครับ ไม่ใช่โดนปลายหางหรือโดนติ่งหูช้างอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ล้มนะ อย่างนั้นเจอลูกปืนใหญ่แม่งก็ไม่ล้มครับ ก็ 8,000 จูลนะครับนะ ก็น่าจะล้มได้จริงๆนั่นแหละ ในนัดเดียวนะ ผมเคยเห็นกระสุน500 Nitro Express นะ กระสุนแม่งยาวประมาณโหยาวแบบ แล้วใหญ่โหใหญ่ใหญ่เป็นนิ้วโป้งเลย คือน้องความใหญ่มันนี่ก็น้องๆลูกซองอ่ะ แล้วยาวแบบโหยาว ไอตัวหัวมันเนี่ยยาว แต่ไม่ใช่หัวมันก็หัวธรรมดานะครับเป็นหัวแดงนะครับ หัวแดงธรรมดา กระสุนพวกนี้ไม่ค่อยทำเป็นหัวรูอะไรพวกนี้นะเขาก็แค่เป็น FMJ นะ Full Metal Jacket นะ Jacket นะครับ ก็คือหัวหุ้มทองแดงธรรมดาไม่ทำหัวรูอะไรละครับเพราะว่า พลังงาน 8,000 จูลนี้ ไม่ต้องหัวรูแม่งก็ ร่วงแล้วครับนะ อ่ะก็ เอาเรื่องอะไรต่อดี เอาประมาณนี้ สำหรับ ระยะที่เขาจะใช้ยิงกันนะครับสำหรับไอ้กระสุนพวก Nitro Express หรือพูดง่ายๆว่าสำหรับปืนล่าสัตว์ขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ยิงกันแบบโอ้โหข้ามทวีปอะไรนะครับก็ยิงใกล้ๆเนี่ยแหละครับประมาณส่วนมากก็อยู่ประมาณ100หลา ก็คือ50ถึง150หลานะครับระยะที่เหมาะสมกับมันนะแล้วก็ เขามักจะตั้งไอเนี่ยครับ ตั้งกล้องนะครับตั้งกล้อง set zero ไว้ที่100หลานะครับ หรือไม่ใช่ตั้งกล้องอ่ะตั้งศูนย์น่ะ set zero ไว้ที่100หลา แล้วก็ระยะเนี่ยก็กำลังสวยๆเนี่ยก็50หลาถึงไม่เกิน150หลาครับคือ เนี่ยประมาณ75ถึง125เนี่ยกำลังเป็นช่วงที่สวยสำหรับการยิงนะ แต่ก็150หลาก็ยังไม่มีเขาไม่ค่อยมีปัญหาครับคือมันยิงช้างครับ มัน ตัวมันใหญ่ครับคุณจะพลาดไปนิ้ว2นิ้วก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า ตัวมันใหญ่ครับยังไงก็โดนนะครับพลาดไปนิ้ว2นิ้วไม่ได้ยิงนกกระจอกนกเอี้ยงอะไรพวกนี้มันอันนั้นพลาดไม่ได้นะ ดังนั้นไม่ต้องถามว่ามันแม่นยำแค่ไหนมันอะไรแค่ไหนปืน double rifle มันก็ไม่ได้แม่นยำอะไรอยู่แล้วครับ มันก็แม่นยำในระดับหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แม่นแบบโอ้โห pinpoint pinpoint นะมันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ ทำไมต้องยิงเขาไม่ยิงระยะใกล้ๆนะครับเช่น25หลาอะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยิงไม่โดนหรือมันไม่ลงเนี่ยคือไม่ร่วงอ่ะไม่ร่วงนะครับ มันก็จะวิ่งมาทำร้ายคนครับ ดังนั้นเราเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะยิงที่ระยะประมาณ50หลา ขึ้นไป เพราะว่าถ้ามันไม่ลงเนี่ยก็ยังมีอีกนัดหนึ่งซ้ำแล้วก็จริงๆเวลาที่เขาไปล่าสัตว์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีคนช่วยนะคือช่วยซ้ำอะครับถ้าดูแล้วมันไม่ลงเนี่ยก็ซ้ำ มีคนช่วย 2-3 คนนะครับไม่ใช่ช่วยคนเดียว คือ ยังไงต้องเอาให้มันลงก่อนมันวิ่งมาถึงตัวแล้ว50หลามันก็นิดเดียวเองนะก็40กว่าเมตรเองอะครับนิดเดียววิ่งแป๊บเดียวมันวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงตัวดังนั้น เขาจะไม่ยิงใกล้นะครับแล้วก็ไม่ยิงไกลเกินเพราะว่า ถ้าคุณยิงไกลเกินแล้วคุณจะสนุกยังไงอะครับมันต้องลุ้นไง แล้วคุณจะได้เห็นภาพแบบสัตว์ใหญ่ที่มันร่วงลงมา มันสวยงามไงครับ โอ้ยพวกโลกสวยฟังแล้วคงน้ำตาหยดน้ำตาย้อยเลยนะเนี่ยกับการฆ่าสัตว์ฆ่าช้างอย่างเงี้ยโอ้ย ฆ่าช้างฆ่าสิงโต ฆ่าฮิปโปโปเตมัสอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นสัตว์นะครับเราก็ ผมบอกนะถ้าฆ่ามากินเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าฆ่าเอามาใช้งานมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าฆ่าเล่นเนี่ยมันก็ ไร้สาระนะครับไม่รู้จะทำทำไม อ่ะเอา มันก็มีมาอาจจะมีคำถามนะครับซึ่งผมก็เคยได้ยินมานะครับอาจจะเคยตอบไปแล้วว่าเอ้ยแบบนี้ทำไมไม่เอา50 BMG ไปยิงมันเลยล่ะไปยิงสัตว์ทำไมใช้ปืนพวกนี้ คุณครับมันคนละเรื่องกัน50 BMG มันเป็นกระสุนปืนสงครามครับกระสุน Browning Machine Gun ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันเป็นกระสุน Browning Machine Gun เข้าไปยิงปืนกลนะก็เข้าไปเป็น sniper ก็ได้ครับก็คุณจะเอาไปยิงก็ไม่ได้มีใครเขาว่าคุณหรอกแต่ว่าอารมณ์นะครับอารมณ์นะ ใช่ไหมมันทำอะไรมันต้องได้อารมณ์ ไม่ใช่โหทางนั้นคุณจะเอาอะไรไปยิงมันก็ได้เอา RPG ไปยิงมันก็ได้ช้างอ่ะแล้วมันได้อารมณ์ไหมล่ะมันไม่ได้ครับนะครับดังนั้นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่เอา50 BMG ไปล่าสัตว์กัน เพราะมันไม่ได้อารมณ์ แล้วทำไมเขามายิงคน มันก็เป็นเรื่องของเขาไงครับนะทำไมถ้างั้นทำไมเขาไม่เอา Nitro Express มายิงคนก็มันไม่ใช่อ่ะ ก็เขาทำมาไว้ล่าสัตว์ แล้วคุณจะยิงคนเนี่ยเอา Nitro Express ยิงเนี่ยลูกหนึ่งแม่งพันกว่าบาทอ่ะคุณจะเอากระสุนลูกละพันกว่าบาทมายิงคนเหรอครับ โอ๊ยแบบนี้พูดแบบนี้ก็เห็นคนไม่มีค่านะสิ ก็แล้วแต่ครับเรื่องนี้พูดถึงเรื่อง เห็นคนไม่มีค่าเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่า เนี่ยทำไม ไม่ใช้ปืนใหญ่ยิงกองทหารราบนะครับที่เดินดอกแดกดอกแดกอ่ะ มันก็มีเหตุผลครับว่ากระสุนปืนใหญ่อ่ะมันนัดละ 200,000 คนน่ะมันเดินกันอยู่10คนน่ะมันคุ้มไหมหารมาน่ะ มันไม่ได้ คนว่าแบบนี้พูดแบบนี้ก็เห็นคนไม่มีค่า ก็ใช่ไง <laughs> มันไม่คุ้ม แต่คือนั่นแหละครับมันโลกสวยโลกสวยก็ไปคุยกับพวกโลกสวยนะ เราเอาความจริง ถ้างั้นทำไมไม่เวลาฆ่ามดไม่จุดไฟเผาบ้านล่ะครับนะ ไล่มดไล่หนูไม่จุดไฟเผาบ้านล่ะมันคุ้มไหมล่ะ แบบนั้นล่ะครับ อ่ะแล้วก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับอ๋อมีกระสุนอีกอันหนึ่งครับ ที่เป็นกระสุนที่นิยมใช้ล่าสัตว์นะครับ ก็คือ Weatherby ครับ Weatherby นะครับ แต่บางที่ก็อ่านว่า Weatherby ก็มีครับ แต่ว่าจะอ่านยังไงก็นั่นแหละครับ ผมไม่ใช่นักเลงภาษาปากีสนะครับ ผมก็อ่านที่เคยได้ยินมาก็คือ Weatherby นะครับ แล้วทำไมไม่ออกเสียงแบบนักเรียนนอก ไหนแบบเป็นนักเรียนนอก โอ้ผมไม่ดัดจริตครับ ไม่ต้องดัดจริตหรอกครับ เป็นมันก็คือเป็นนะครับ ไม่ต้องประกาศว่าอุ๊ยกูเป็นนักเรียนนอกด้วยการทำเสียงดัดจริตดัดจริต มันไม่ใช่ครับ อ่ะ แล้ว Weatherby นี้มันอ่ะก็คือสรุปว่า 460 Weatherby มันก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ 460 Weatherby นี่ก็ ให้พลังงานแบบ โอ้ยหมื่นจูลครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วก็มี 378 Weatherby Magnum ครับ ถ้าเป็นเยอรมันก็จะอ่านว่าหมักนุม ผม เนี่ยเยอรมันก็จะอ่านว่าหมักนุมครับ แล้วเนี่ยเป็นไง คุณเอาฝรั่งมาพูดฝรั่งมันอาจไม่ได้พูดอังกฤษมันก็อ่านเขาบ้าบ้าบอของมันไปอะนะ อ่ะ มี 378 Weatherby Magnum ด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นบ้านเราก็มีนะ ผมเคยเห็นตัวปืนที่ใช้ 378 ไอ้แมกนัมเนี่ย โอ้โห แม่งพลังงานแม่งหมื่นจูลน่ะ อันนี้ทะลุช้างอะผมว่านะ แล้วก็ อ่ะจะ คือพูดถึงเรื่องนี้ คือท่านที่ เรียกร้องเนี่ยนะครับ ท่านก็พูดถึงเรื่องเพชรพระอุมานะครับ เพชรพระอุมาอะไรพวกนี้ก็อ่านสนุกดีครับ แล้วก็ ท่านผู้แต่งก็มีความรู้เรื่องป่าป่าเขาเขาลำเนาไพรจริงๆนะ ก็ เห็นว่าเป็นหนังสือนอกเวลาของพวกเรียนวรรณศาสตร์ที่ ก็วรรณศาสตร์มันก็อยู่ที่เดียวนะครับนะ ผมก็ไม่ทราบครับ ผมก็ไม่ค่อยสนิทนะครับ ผมเรียนวิศวะครับ ไม่ได้สนิทกับพวกที่เรียนวรรณะนะ คือก็ทราบกันอยู่ครับว่าวิศวะกับวรรณะเขาไม่ค่อยชอบกันนะ ก็ ในหนังสืออะไรวะเพชรพระอุมานะครับ แล้วก็จะมีหนังสือนี่ครับ ไอ้ล่องไพรหรืออะไร ก็สนุกนะครับ ก็ลองอ่านกันดูสำหรับท่านที่ ท่านที่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องอ่านแต่ถ้าท่านอยากอ่านก็อ่านครับก็ไปซื้อมาอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้แม่งก็แพงนะครับไม่ใช่ว่าเล่มละถูกๆก็อย่างหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งหลายแหล่นะครับห้องแห่งความเสียว ศิลาพาเสียว อะไรพวกนี้ก็แพงเล่มหนึ่งก็ 400-500 แล้วนะครับถ้าเป็นชุดนี่ก็หลายบาทเลยเป็นพันนะ ผมว่าก็ดีครับผมก็อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมอ่านทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ ถ้าเป็น ไอ้สามก๊กเนี่ยผมก็อ่านทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันนะครับ ก็อ่านได้ครับก็อ่านได้อะ แล้วเกี่ยวอะไรแต่คือจะบอกว่าไอเนี่ยครับไอ ลองไพลไอเพชรพระอุมาอะไรนี่มันไม่ได้มีภาษาอังกฤษนะครับ พูดถึงภาษาเนี่ยน้องสาวผมครับตอบคำถามคุณป้าไม่ได้นะครับ คือทำคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยเลยโดนสั่งให้แปล4แผ่นดินนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย โคตรซวยเลยครับวันๆไม่ต้องทำมาหากินคือวันๆไม่ต้องได้ไปเที่ยวไหนเลยแหละมานั่งแปล นะ อ่ะแล้วมันเกี่ยวกันยังไงไม่เกี่ยวเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับก็ อ่ะพูดไปพูดมาจะ25นาทีละ25นาทีแล้วครับจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เราจะพยายามไม่ให้เกิน5นาทีนะครับแต่ว่า ก็มันปากอะครับนะ อ่ะมีอันไหนอีกเดี๋ยวผมจะพยายามหากระสุนที่แม่งแบบแรงๆมาให้เราลองเทียบกับไอ้นี่ดูดีกว่าว่าไอ้นี่มันกี่จูลนะครับ50 BMG นะ50 BMG 50 BMG นี่ คุณเอ๋ย 20,000 จูลนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ได้ทำเอาไว้ล่าสัตว์ มันทำเอาไว้ยิงยานพาหนะ นะครับ นะยิงคือยิงทีเครื่องแตกอะไรแบบนี้ 20,000 จูลน่ะ อันนี้ทะลุช้างแน่ครับผมว่าคืออะไรก็ทะลุช้างหมดนะถ้ายิงโดนหูโดนหางมันก็ทะลุอะครับ ก็มีการ มีกระสุนหลายแบบนะครับเขาก็มีตารางบอกว่าหัวสีอะไรเป็นอะไรนะครับ Green Grey ก็จะเป็น Round Force นะ แล้วก็ เหลืองแดงก็เป็น สองวิถีนะครับ หัวเงินเป็นเจาะเกราะ ฟ้าเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละมีเจาะกงเจาะเกราะอะไรเยอะโอ้กระสุนมันเยอะครับกระสุนเยอะ แล้วความเร็วคือคุณจะเห็นว่านะกระสุนแต่ละแบบมันก็มีความเหมาะสมกันในแต่ละงานนะเราก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะครับ ไม่ได้ใช้ตามความมันนะ กระสุนนี่มันเคยใช้ในสงครามอะไรบ้าง ก็แม่งใช้ทุกสงครามครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มานะสงครามโลกที่2สงครามเกาหลีสงครามเวียดนามสงครามเขมรสงครามฟอล์กแลนด์สงครามเปอร์เซียสงครามอ่าวนะครับสงครามอันนี้ไม่ใช่สงครามนะก็ใช้ในความขัดแย้ง ก่อการร้ายโอ้เขียนทำไมวะ ไม่ต้องอ่านประวัตินะครับเพราะมันไม่เกี่ยว BMG นี่ไม่เกี่ยวนะ BMG ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าแปลว่าย่อมาจาก Browning Machine Gun นะ Browning ก็คืออีตา Browning ที่ทำปืน Browning ทั้งหลายแหล่นะ Machine ก็ Machine Gun ก็ปืนกลอ่ะสรุปนะครับ อ่ะก็ แล้วก็คงไม่มีคำถามนะครับว่าทำไมไม่เอาปืนใหญ่155มิลลิเมตรไปล่าช้าง มันไม่ใช่นะครับนะ ก็เหมือนที่เขาไม่เอา50 BMG ไปยิงช้างกันนะครับมันไม่ได้อารมณ์ช้างมันตายก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้อารมณ์นะครับบางทีเราก็ ต้องการอารมณ์ด้วยอ่ะ อุ้ยจะ30นาทีละ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับตอนแรกผมกะจะมาคุยเรื่องนี้นะ เรื่อง เรือดำน้ำกับเครื่องบิน F-15EX Eagle 2 นะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันขึ้นไปนอนก่อนครับอ่ะ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ